อย่างที่ทราบนะครับว่าช่วงนี้ฝุ่น PM 2.5 มา ทีนี้เวลาที่คุณกำลังจะตกแต่งบ้านหรือคุณกำลังมีโครงการอยากจะตกแต่งบ้านนะผมอยากจะให้ค่อนข้างให้ความสำคัญเกี่ยวเรื่องประเภทของวัสดุสักนิดหนึ่ง คือประเภทของวัสดุเนี่ยมันก็มีผลนะครับเวลาที่คุณอยู่บ้านแล้วเนี่ยมันจะสะสมฝุ่นไหมมันจะเก็บฝุ่นไหมต้องบอกว่าในปัจจุบันเองนะครับผ้าบุต่างๆเนี่ยมันจะมีเทคโนโลยีเคลือบนะครับคุณอาจจะต้องดูตัวผ้าบุที่ค่อนข้างที่จะเคลือบผิวแล้วก็สามารถทำความสะอาดได้นะครับซึ่งสมัยนี้มันจะมีเครื่องที่สำหรับเอาไว้ซักผ้าบุโดยเฉพาะเนี่ยสามารถมีใส่น้ำใส่น้ำยาดูดปื๊ดปื๊ดปื๊ดได้เลยแต่ก็คิดว่าอาจจะต้องใช้ในปริมาณที่มันไม่ได้มากนะครับพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยยังอยากจะให้เป็นวัสดุที่มันสามารถเช็ดทำความสะอาดง่ายไม่ว่าจะเป็นพื้นกระเบื้องหรือแม้กระทั่งเป็นไม้สังเคราะห์หรือประเภทพวกไม้ระแนงที่เป็นช่องเล็กๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยการที่เราใช้ไม้ วัสดุสังเคราะห์หรือว่า WPC หรือว่าไม้ที่มันผิวลื่นนะฮะมันจะทำให้การเก็บฝุ่นนะฮะน้อยแล้วก็เวลาเช็ดทำความสะอาดก็ง่ายนั่นเองก็คิดว่าอาจจะต้องให้ความสำคัญนิดนึงก็ด้วยในว่าบ้านเรามันเป็นอย่างเงี้ยก็ไม่รู้จะทำไงหรือว่าใครมีวิธีที่จะใช้วัสดุที่มันป้องกันฝุ่นได้ดีกว่านี้ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันนะครับ